โอ้ วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันแล้วครับ หรือว่าจะไปเถียงนาสาวผู้ไทยนะครับ <laughs> อัสสพรไม่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็ไปเที่ยวบ้านคนนั่นแหละครับ อันนี้คือวงเวียนอัสสพร แวะมากินข้าวเช้านะครับ ที่ตลาดเมืองอัสสพร ก็สายๆแล้วนะครับ ฝนตกน่าจะทั้งวันครับวันนี้ ดูอาการแล้วนะ
300,000 บาทนี่นะ
เออเอาไปบัดย่างเบิดแบบว่าเอา ปลาบ่ได้ผ่าบ่บ่ว่ะ
กิน
เออลืมแล้วก็เมื่อเลยนะ
ขอบคุณ มีน้ำหวานน้ำเนาะ <laughs> กินนี่แหละ กินข้าวปุ้นนะครับ อาสพร อาหารเช้า
อืม
กินง่ายๆ
ฮะ อยู่ในก้นหั่นแหล้ว
อันนี้บรรยากาศ เมืองอัสสพร ตลาดเมืองอัสสพรนะครับ บรรยากาศเมืองตลาดเมืองอัสสพรนะครับ ก็มาหาซื้ออะไรหน่อยนะฮะ หาซื้อปลาไปปิ้งที่ทุ่งนาสาวผู้ไทย จะมาซื้อปลาดุกไปปิ้งนะครับ โล50เพิ่นว่า50,000นะครับ โอ้ ดีดแห้งแท้ปลาดุกเนี่ย ใส่โลนึงได้จักตัว
ตัวน้อยสิได้หลายอยู่ตัวใหญ่
เอาตัวน้อยละ <laughs> ลูกอาบน้ำเหรอ
โอ้ยขายปลา
ฟงดงดงเลย
ขายปลาลูกอาบน้ำ
<laughs> โอ้วันนี้ฝนตกทั้งวันแน่นอนนะครับ แวะมาซื้อเกลือซื้อ น้ำดื่มนะครับ ยามเช้าเช้า เอ้ยไม่ใช่เช้าเช้าสายๆนะครับ เพื่อนก็จะพากัน ไปนาแล้ว เด็กน้อย <laughs> มาตลาดแล้วก่อนเนี่ย เอ๊ะเขาจะไปไหนกันเนี่ย รถอีแท็กนะครับ เป็นรถขนส่งนะฮะ ส่วนนี้คือโรงหมออัสสพรนะครับ ยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับ โรงหมอรถอีแท็ก กลางคันห่ม <laughs> อีแท็ก ใช้ในการเดินทางนะครับ ถือว่าเป็นรถโดยสารเลยนะครับเนี่ย มาตลาดน่าจะมาตลาด น่าจะมาตลาด <laughs> แต่ <laughs> โอ้คักเนาะ <laughs> ได้ผลนะครับรถอีแท็กเนี่ย ขนคนขนของนะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะไปบ้านดงนาขามนะครับเมือง อาสะพังทองใกล้ๆนี่แหละครับ คือเขตแดนเมืองอาสะพังทองนี่มันคือมันใกล้ๆกับ บ้านธาตุดอกแก้วนี่นะครับ บ้านนากุจจานบ้านธาตุดอกแก้ว อันนี้เฮือนพักใหม่นะครับยังไม่เสร็จนะครับ12 ห้อง บรรยากาศระหว่างทางนะครับ อาสพรยังเห็นควายอยู่เยอะอยู่นะมีการเลี้ยงควายเยอะอยู่นะครับ บ้านหนองเดินบ้านพักขยาเนี่ยควายยังเยอะอยู่นะครับ นี่น่าจะมาเกี่ยวหญ้าให้งัว ฝนตกแงะๆแหละครับทั้งวันแหละครับตากฝนแล้วผม ทางข้าม เฮือนหลังนี้นี่งามนะครับ อันนี้น่าจะเบอร์ต้นๆของอาสพรนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับเฮือนแบบนี้เนี่ยนะครับ หายากที่อาสพรหรือว่า เขตตัวเมืองนอกๆ ของสวรรณเขตนะฮะ แต่ที่ลาวเหนือที่แขวงเวียงจันทน์นั้นโอ้ เพียบครับ ตามแถวๆบ้านนอกนะ เมืองฮุนเมืองแบงนะครับ เมืองคำเมืองหนองแฮดนะครับ บ้านแบบนี้ถือว่าเป็นบ้านธรรมดาเลยนะครับ ไปนา โดยสาร เถียงนาน้อยคอยรักนะครับ ปลูกกล้วย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ห้องการบ้านหรือเปล่าเนาะบ้านดงนาขามนะครับ ตรงนี้เป็นเขตเมืองอาดสะพังทองแล้วเด้อ ไม่ไกลจากตัวเมืองอาดสะพรนะครับ ประมาณ5 หลักนะครับ อาดสะพรนี่อยู่ห่างจากอาดสะพังทองก็ราว25 กิโลนะครับ โอ้เฮือนงามเด้อนี่2-3 หลังนี่สุดยอดเลย งามมากเลย โอ้ บ้านดงนาขามนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย สวนมะม่วง มีอารมณ์นี้ด้วยเหรอ ก็วิวสวยเลยหนองน้ำป้าเศรษฐีแล้วนี่ สภาพบ้านเรือนบ้านดงนาขามเมืองอาสะพังทองนะครับ บ้านนี้เฮือนหลังใหญ่ๆงามๆเยอะเหมือนกันนะ เป็นบ้านที่ยาวมากๆเลยนะครับ เนื้อที่บ้านนะ บ้านดงนาขามนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ บ้านดงนาขามเมืองอาสะพังทอง มาเฮินสาวผู้ไทย แม่กับลูก <laughs> น้องนิวเพิ่นกำลังปิ้งป่าสู่ลูกเอกกิน งามแล้วก็เฮ็ดกินเก่งเนาะนิวเนาะ <laughs> หยอก โอ้จักตู่เนี่ยโลหนึ่งมันได้หลายปานนี้บ่ลูก
7 ตัว
7 ตัวปลาโถ อันนี้ได้นี่ แมงดา เอามาทางเลิศนี่แมงดานี่
แมงดามาแต่น้ำคอนเจน่า
น้ำคอนจะหน้าเจ้าฮะ
แม่น
ปลาโถ หน้าเพื่อนอุดมสมบูรณ์ตะลีเด้เนี่ยจะมีฮอต มีเพื่อนเลยเด้ น้องแมงดาแล้วมีปลาคือที่หลายเนาะ
เด้ป่าอันนี้มันหมดแล้วอันนี้
บ่
ปลาคอเนาะ
ปลาน้ำคอนนะบ่
ใจอาม่าเมื่อนั้นก็ได้เต็มกระตานี่
โอ้โถ
ไป ซะ
นาเจ้าอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วพวกกบพวกเขตเด้
เทศนะนี่
มี
มันยังน้อย
ต้อง เซอร์เบ็ดเนาะ น้องนิวเซอร์เบ็ด
ซามันไม่ได้ตะบาง
เบ็ดกบเป็นบ่ลูก บ่เป็นลุงสิมาเอ็ดคอนเทนต์ <laughs> ได้ว่าเซอร์เบ็ดกบเป็น <laughs> โอ้เขาทาที่ถ้าเพิ่นเซอร์เบ็ดกบเป็นนี่รับรองคนเบิ่งนี่หลักล้านแน่นอนบ่โหด
เออ
<laughs> วันนี้น้องนิวเพิ่นทำอาหารให้กินแล้วนะฮะตอนข้าวเที่ยง แต่ข้าวเช้าเลยนี่แต่ว่ากินข้าวตอนเที่ยงน้องนิวกินข้าวแล้วบ่ลูก ข้าวเช้าน่ะกินแล้วบ่ โอ้พอดีเรากินข้าวเที่ยง <laughs> ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับกับน้องนิวคนสวยเพิ่น
เด้อกินข้าวเที่ยง
ปลาดุกนี่ใส่มาจากตลาดอาสะพังทอง <laughs> โลหนึ่ง
คิดเธอผ่าก่อน
กับ
กำลังสิบอกกับกลับมา สบายดี สาวผู้ไทยสิอย่างนอนี่
ซื้อนิว
มากับกินข้าวกับผู้ไทยฝั่งลาว
มาเด้อมาเด้อกำลังแซ่บ
เบาหวดผู้ไทยฝั่งลาวพา แซ่บหลายเนาะฝีมือน้องนิวงามเลยเฮ็ด
กิน
อยู่เฮ็ดกินแซ่บเนาะน้องนิวเนาะ
ปลาดุกได้มาแต่ใส่คือมีแต่หัว
ตกอยู่ตลาดอัศพร <laughs> ใส่เบ็ดเอาอยู่ตลาดอัศพร
ตกได้แต่หัวมัน
<laughs> แต่หัวกินหมดแล้ว ปลาดุกเล้งเนาะปลาดุกเล้งเนาะถ้าปลาดุกนาสิแซ่บแต่มันสิตัวน้อยเนาะปลาดุกนาเนาะ อยู่นาลูกเลยมีปลาดุกนาบ่ลูก มีเนาะปลาค่อนนะ
มีปลาดุกปลาคอ
ปลาคอปลาเลยได้หลายกว่าปลาคอบ่
เข่ง
ปลาเข่ง ปลาขาวน้อยมีบ่
มี
นาเพิ่นแบบเวลาหน้าปลาค่อนนี่จะบ่ได้เป็นนั่นกระคุพุ่นบ่
เป็นคู่ประมาณ
เป็นหาบพุ่นโอ้
เป่า
แม่นบ่
อย่าให้ปลาแด้ปลาขาวน้อยจ้ะ
อัน อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้อยู่ทุ่งนาเพิ่นเนาะ โรงเรียน ประถมสมบูรณ์ดงนาขาม โอ้วันนี้น่าจะมีฝนแบบนี้ทั้งวันนะครับแต่ว่าเป็นฝนแยะๆนะครับ ฝนแยะๆคือดูในเรดาร์นี่คือทางคำม่วนนี่เริ่มจะหนักแล้วครับชายแดนนะครับ ชายแดนลาวเวียดนามนะครับ หนักนะครับ ถ่ายบรรยากาศบ้านดงนาขามเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตแขวงสะหวันนะเขตให้ดูนะครับ สรุปว่าอยู่ ไกลจากตัวเมืองอาสะพร ประมาณ10 หลักนะครับตรงนี้นะฮะ นาข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ดูบ้านเรือนหลังใหญ่ๆก็พอจะเข้าใจแล้วครับ พอได้คุยก็เพราะว่า เขาบอกว่าทำนาขายข้าวก็พอได้กินได้ใช้ว่าอย่างนั้นนะครับทำนาประมาณ5 เฮกตาร์ก็30 ไร่ก็เหลือเงินอยู่ได้ ก็น่าจะเหลือเงินเป็นแสนนะครับ ต่อปีนะ ขายข้าวนะครับทำนาขายข้าว แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายด้วยนะครับ อาชีพ ก็พอได้อยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เก็บของเก่า เพียงแต่ว่างัวเนี่ยเขาเป็นงัวกี้นะครับงัวตัวน้อยๆนะครับ ถ้าปรับปรุงพันธุ์ได้จะดีอยู่นะ ครับ แต่เฮือนแบบสมัยใหม่ก็เริ่มมีนะดูเลยครับเฮือนแบบเก่าๆเนี่ยหลังบักใหญ่เลยหลังใหญ่ๆนะครับ รถคันนี้นี่เจอบ่อยมากเลย สีเขียวเนี่ยนะ ดูนะครับบ้านเรือนนะครับ เราจะเห็นว่าบ้านดงนาขามนี่ เฮือนหลังงามๆแบบนี้เนี่ย มีเยอะเลยนะครับบ่งบอกว่าคนแถวๆนี้ค่อนข้างจะมีฐานะอยู่นะครับ บ้านน้องนิวที่ไปกินข้าวด้วยนี่ก็หลัง ใหญ่เลยนะ นาข้าวดีอ่ะดูแล้วนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ขายข้าว ขายงัวขายควายนั่นแหละครับ แล้วก็ ชัดเจนก็คืออาหารการกินนี่มันหาได้ง่ายนะครับ เขาบอกเองแม่น้องนิวบอกว่า ก็พูดง่ายๆคือไม่ค่อยได้ใช้เงินซื้อเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเงินเหลือนะ อันนี้สำคัญเด้อถ้าหาเงินมาแล้วก็ซื้อไปซื้อกินอ่ะ คุณก็จะไม่มีเงินเหลือนะครับ แต่ว่าถ้าหาเงินมาได้แล้วก็ไม่ได้ซื้อกินเท่าไหร่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนคนนะ โอ้แต่มันดูสวยจังเลย ฝนก็ทำท่าแล้วครับ ตั้งเขานะฮะ จะหนักขึ้นหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า ครอบครัวหนึ่งเนี่ยครอบครองที่ดินน่าจะเยอะอยู่นะครับ ผมว่าถ้ามีความสามารถในการพัฒนาที่ดินตัวเองเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ปรับปรุงพันธุ์ ก็อาจจะได้นะ นาข้าวก็งามงามนะครับนี่ สวยดีนะครับ ตอนผมมาเดือน 4ยังไม่เสร็จเลยนะ ตอนนี้งามแล้วนะครับ จริงๆแล้วอาจสะพรเนี่ยผมมาหลายครั้งนะครับ ครั้งแรกมาไม่ได้นอนนะครับ ตากฝนด้วยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ตากฝนเข้ามาตากฝนออกไปนะครับ ที่พักเต็ม ไม่มีที่พักนะครับ ไปนอนดงเห็น มาหน้าฝนเนาะครั้งที่สองมาหน้าแล้งนะครับ ครั้งที่สามมาหน้าฝน ไม่นานนี่แหละครับ2 เดือนที่แล้ว ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะครั้งที่สี่นะครับ อาร์ตสปอร์ต ทุ่งนาสวยดีนะฮะตรงเนี้ย ฝนก็ทำท่าจะตก ตอนนั้นทำอะไรเนาะ ทำอะไรนะ หาปลา หาปลาข่อนเหรอ โอ้นาเข้าผลงามขนาดเลย นาเพิ่นอยู่นี่นะโอ้ก็นาว่าน้อยเดียวยังไงนาหลายปานนี้แหละ นางาม ปีหนึ่งได้จักเป๋า
70-80 ชอบแล้ว
70-80 สอบเนาะ
โดย
อยู่นี่เพิ่นเอิ้นสอบคือฝั่งไทยเด้บ่ได้เอิ้นเป๋า <laughs> อยู่ฝั่งอยู่ลาวเหนือนะว่าเป๋า
แม่นแหละ
100 เป๋า30 เป๋าว่ะอันนี้เว้าสอบคือไทย เพิ่นมาหากับลูกสาวเพิ่นโอ้ป่าหลายอาลีเว้ย
มันแห้งมาแล้วมันฝนก็ตก
เดี๋ยวถ้าฝนตกมาอีกเทื่อนึงกับป่ามันก็ขึ้นเนาะ
แม่นแหละ
ได้หลายด้วยนะเพิ่น
ปลาลงโอ้บาดนี่
ป่าลงเนาะ
ฝนตกวันนี้ก็ตึกตะลงเนาะโอ้ย
แม่นบ่
แม่นแหละ
หลายบ่กระดุงอยู่กันเลย
ลาอยู่อันโคแหละมาโลด
อยู่โคนี่บ่
แม่นแหละโคอันนั้น
โอ้สมพอเขาว่าอยู่อันเซจำพรในป่าบักหลาย
เสียอยู่พูนเข้าไปอยู่ซุมื้อ
บ่เขาว่าคนทางบ้านนากุจานี่ละไปตึกอยู่พุ่นนะ คอยไปบ้านดงนาขามมาเมื่อกี้นะเขาว่าป่าหลายเขาว่า
เออนั่นแหละ
โอ้ แต่ว่าอยู่นี่ก็พอกินละวะ ข่อยว่าเนี่ย
มันบ่คักแนว
มันบ่คักเนาะ
แนวมากบ่เลิกก็ว่าเรือซ่า อยู่หั่นหลายอยู่นี่หลายแล้วก็ไปได้ลุงไป
<laughs> เออตามมักเนาะ <laughs> ลูกสาวนี่ตึกกระดุ้งเป็นอยู่บ่ตึกสะดุ้งเป็นบ่
เป็น
บ้านเฮาเอิ้นจะดุ้งบ่
แม่นแหละ
จะดุ้งเนาะ ทางนี้เอิ้นจะดุ้งเด้อ ถ้าทางท่าแขกเพราะว่ากระดุ้ง ทางฝั่งไทยเพราะว่าสะดุ้ง แล้วแต่
แต่ตึกแต่ลุงน้อยแล้วคนน้อย
โอ้บรรยากาศดีขนาดหน้าเพิ่นนะ เดี๋ยวนะครับ ธรรมชาติตามท้องไร่ท้องนาหากินกับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ อยู่บ้านนอกอยู่ยังไง ก็เขาไม่ค่อยได้ใช้เงินนะครับ ก็หาอยู่หากินไปนะครับ ใช้เงินซื้อของกินก็ต้องซื้อน้อยที่สุดนะครับ เงินก็ใช้ซื้อในสิ่งที่จำเป็นนะครับ โอ้ยฝนมาแล้วครับฝนเทลงมาแล้วแรงเลยตายแล้วทีนี้